กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาและให้โอกาสแก่สตรีที่ขาดโอกาสในสังคมจากปัญหาการถูกเลือกปฏิบัติอันไม่เป็นธรรม และใช้เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนแบบดอกเบี้ยต่ำ เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ พัฒนาอาชีพ สวัสดิการให้แก่สตรี เครือข่ายสตรี และผู้ด้อยโอกาสอื่นๆในสังคม กลุ่มอาชีพเลี้ยงไก่ไข่ หมู่ที่ สิบ ตำบลเกาะศาลพระ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี เป็นอีกกลุ่มอาชีพอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับโอกาสในการกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างเสริมรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่ม สามารถปลดเปลื้องหนี้สินของสมาชิก ทำให้มีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ ดิฉันสุรีเลิศฤทธานะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มเลี้ยงไก่ไข่ของหมู่บ้านคลองขุด ในในการจัดตั้งกลุ่มนี้ก็จะมีสมาชิกกลุ่ม มีคุณจิราพรศรีสะอาด แล้วก็คุณวันนีเลิศฤทธา ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มของเรา ในการจัดตั้งกลุ่มครั้งนี้เราได้ได้ปรึกษาหารือกันว่า กองทุนบาทสตรีนี้เขามีโครงการในการกู้ยืมเงิน ให้มาทำกิจกรรมใน ในชุมชนได้ในในบ้านในครัวเรือนได้เราก็เลยคิดคิดกันว่าเราจะมากู้เงินกองทุนสตรีเนี่ยมาเลี้ยงไก่กันเพื่อเป็นอาชีพเสริมของของบ้านเรา เราได้ กู้เงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งแรกแล้วก็เราก็มาทำเลี้ยงไก่กันในในครัวเรือนก่อน การเลี้ยงไก่นี้เราสามเราได้ผลผลิตจากการเลี้ยงนี่เป็นอาชีพเสริมมีรายได้เสริม เราก็ต่อยอดกันเรื่อยมาจนกระทั่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการเลี้ยงแล้ว การเลี้ยงไก่นี่เราเลี้ยงแบบเราปล่อย เรามีอาหารให้ให้เขาในมื้อเช้าแล้วมื้อ มื้อกลางวันเราจะมีอาหารเสริมประเภทที่ว่า หยวกกล้วยลำหรือว่าข้าวโพดจาก พืชผัก เศษอาหารเราสามารถให้เขารับประทานกินได้ในมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นแล้วก็จะเป็นอาหารที่ให้เขากินปกติ คุณภาพของไข่ที่ที่เราเลี้ยงนี่เราจะมีความสดเพราะว่า เราได้ได้อาหารจากธรรมชาติมันจะมีความสดและแดงการจำหน่ายไข่เราเราจำหน่ายทุกวันเพราะว่ามีความสดทุกวันมีลูกค้าจากในในชุมชนเข้ามาซื้อถึงบ้าน แล้วก็เราก็ไปซื้อแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดทุกวัน
การบริหารจัดการเงินกองทุนที่กู้ยืมมามีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีการ มีการลงทุนที่มั่นคงก็คือ จากการที่เราลงทุนไปหกเดือนเราจะสามารถได้ ผลผลิตของการที่ได้เป็นต้นทุนของการค่าตัวไก่หลังจากนั้นก็คือผลกำไร ที่เราไปทำผลกำไรนี้สามารถเอามาส่งกองทุนสตรีคืนได้และสามารถ ชำระหนี้ที่เรามีอยู่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในกลุ่มและครอบครัวดีขึ้น
ขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่เปิดโอกาสให้ เรามีเงินทุนในการ จัดตั้งกลุ่มเลี้ยงไก่ไข่และมีอาชีพเสริมส่งเสริมรายได้ให้กับกลุ่มของเรา ในครัวเรือนของเรา ขอบคุณมากค่ะ